โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโก
คนเนี่ยทำได้เอาหัวแม่เท้าสะกิดหมายความว่าเท้าเนี่ยมันมองไม่เห็นเพราะขันน้ำมนต์มันบังอยู่แค่เอาเท้าเขี่ยๆเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะกระเพื่อม แต่ว่าต้องใช้วิธีการฝึกสักนิดหนึ่งนี่เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะที่มีการพูดถึงกันขอพักแป๊บหนึ่งนะครับผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาวัน
ตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเยสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิ
ครับทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเป็นเพียงการแสดง มายากลแค่นั้นเองนะครับ สวัสดีครับจากผมฟิลิปมายากลนะครับ จัดเลี้ยงก็อย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะครับสวยทุกคนบ๊ายบาย
คนเนี่ยทำได้เอาหัวแม่เท้าสะกิดหมายความว่าเท้าเนี่ยมันมองไม่เห็นเพราะขันน้ำมนต์มันบังอยู่แค่เอาเท้าเขี่ยๆเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะกระเพื่อม แต่ว่าต้องใช้วิธีการฝึกสักนิดหนึ่งนี่ เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะที่มีการพูดถึงกันขอพัก